สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพี่ไบร์ททำสไลม์การ์ตูน วันนี้นะครับพี่ไบร์ทก็มีฟริง Fairy Noise TinkerBell นะครับมาเป็น inspiration สำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทก็ไปได้กาวตัวนี้มานะครับพี่ไบร์ทว่าสีมันคล้ายๆกับผม TinkerBell ดีนะ เป็น อ่า glitter glue นะครับหรือว่าเป็นกาวที่ใส่ glitter ข้างในด้วยนะครับพี่ก็เลยนึกถึง TinkerBell เพราะว่า ไอ้ glitter เนี่ยมันจะเป็นวิงวิงใช่ไหมซึ่งในการ์ตูนเนี่ย TinkerBell นะครับเขาก็จะโปรยผง fairy ได้นะ ซึ่งผง fairy ก็จะเป็นสีประมาณนี้แล้วก็จะแบบวิ้งวิ้งวับวับด้วยนะครับน้องๆ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ นี่ตัวนี้นะครับน้องๆจาก Daiso นะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับนี่จะเป็นสีแบบสีสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็จะมี glitter วิ้งวิ้งวับวับอยู่ข้างในนะครับ เป็นเหมือนกากเพชร ซึ่งตัวนี้นะครับจะปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับเอาละครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็อ่าเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เตรียมกลีเซอรีนบอแรกซ์นะครับ อันนี้พี่ไบร์ทไม่ได้ทำสไลม์มาสักพักหนึ่งนะครับ ที่คลิปห่างหายไปไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าพี่ไบร์ทหากลีเซอรีนบอแรกซ์ไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่งไปได้แบบไปหาตามซอกซอยแบบว่าซอกหลืบของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งแบบไม่ค่อยมีใครรู้จักร้านนี้นะครับ ก็เลยไปได้มานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ไบร์ทจะใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์เพียวๆเลยนะครับ จะไม่ผสมน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมน้ำไปปุ๊บตัวสไลม์ของเรานะมันจะเหลวง่ายนะครับน้องๆ ไปแกะกาวเลยดีกว่า แต่มันมี glitter อยู่ด้านในด้วยนะ จะใส่ลงไปแล้วนะ จะเห็นนะครับว่ากาวของเขานะครับ เนื้อดีมากๆเลยนะครับน้องๆดูสิเห็นไหม ดูดิโอ้กาวเนื้อแน่นมากนะครับ ต่อไปนะครับ พี่ไปจะใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์เข้าไปแล้วนะครับ จะคนเลยนะ อันนี้มันก็ยังไม่สำเร็จนะครับพี่ก็เลยว่าพี่จะลองใส่กาวลงไปเพิ่มดูนะครับน้องๆ คนแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะเอาลองเอาออกมาจิ้มดูนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ พี่แบ๊เอาลงมาแปะบนฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ซึ่งมันติดฟิวเจอร์บอร์ดแต่แปลกใจตรงที่มันไม่ติดมือเรานะ ไอ้ที่มันติดมือเราคือแบบ อ่า พวก glitter นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองจิ้มดูนะ ไม่อ่ะ มัน มันแบบ มันมีความเหลวๆแล้วก็มีความเปียกๆแต่ปกติถ้าถ้าพี่ไว้ทำสลามแล้วมันเหลวเปียกเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องติดมือใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันแบบ มันแบบเนี่ย มันไม่ได้ติดมากนะครับเดี๋ยวพี่จะลองยืดดูนะว่าเนื้อดีไหม คือเนื้อมันเนื้อมันดีนะพี่ว่าอ่ะเดี๋ยวลองดึงนะเห็นปะเนื้อมันดีอ่ะแต่ว่าแปลกตรงที่มันแบบ เป็นสลามที่ไม่เคยจับมาก่อนนะครับเนื้อมันแปลกๆแต่บอกว่าแบบ เนื้อดีมากดูสิสามารถยกฟิวเจอร์บอร์ดขึ้นมาได้เลยอ่ะ นะทั้งนั้นแบบฟิวเจอร์บอร์ดก็แผ่นใหญ่หนักอยู่นะ แต่มันติดมันติดฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแต่ว่ามันไม่ติดมือเนี่ย เนี่ยแต่สิ่งที่ติดมาคืออ่าตัวพวก glitter นะครับ ยังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย แต่เนื้อ เนื้อดีมาก เนี่ยมันจะมีความเปียกเห็นไหม แต่เนื้อดีมากดูดิ เห็นไหมไม่ขาดด้วย ลองอีกสิ แต่นี้แบบที่ไว้ทำปริมาณไม่เยอะนะครับ ไม่ขาดอ่ะคือปกติเป่าถ้าเหลวๆแบบนี้เป่ายังไงก็ขาดอันนี้มันเหลวแต่ไม่ติดมือและเป่าก็ไม่ขาดคือเนื้อดีมากอ่ะ ดูดิ เฮ้ยแปลกอ่ะเป็นการค้นพบอันใหม่หรือว่าจริงๆแล้วมัน มันก็เป็นแบบ เป็นสลามชนิดหนึ่งหรือเปล่ามีใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะเพราะว่าพี่ไว้ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่คือแบบเนี่ยไม่ติดมือเห็นไหมปกติยังไงอย่างเงี้ยเหลวๆยังไงก็ต้องติดนะแปลกจังแต่เนื้อดีมากเนื้อดีมากนะครับเนี่ยดูดิ หืม เห็นปะ เนี่ย เนื้อดีมากโอ้ my god ไม่น่าเชื่อแต่ติดฟิวเจอร์บอร์ด <laughs> ติดแต่ก็ดึงออกมาได้นะเนี่ย เนี่ยแต่มันก็แต่ว่าที่ฟิวเจอร์บอร์ดก็จะมีรอยเปียกๆนะครับ จริงๆมันมีอีกมันมีอีกสีหนึ่งนะครับอันเนี้ย จริงๆมีสีฟ้าด้วยไปซื้อสีฟ้ามาด้วย นี่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับแต่ว่า คงคงทำแต่สีเหลืองแหละเพราะว่ามันออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆถ้าเกิดว่าเอออยากจะลองทำนะอยากอยากจะ ลองว่าอุ๊ยมันเป็นยังไงนะเนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงก็ลองไปซื้อได้นะครับที่ Daiso ราคาหกสิบบาทนะครับ นี่ แต่ว่าพี่จะขอแนะนำอย่างหนึ่งก่อนนะครับเกี่ยวกับตัวกาวลาเทคนะครับจริงๆไม่อยากให้ใช้กาวลาเทคนะให้ใช้กาวน้ำใสแทนนะครับเพราะว่าตัวกาวลาเทคเนี่ยมันมีอันตรายนะครับน้องๆ หรือว่าเวลาเราเล่นแป๊บๆเนี่ยให้เล่นแค่แบบอย่านานนะกาวลาเทคแล้วก็รีบไปล้างมือนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นที่แบบเป็นพิษนะครับแล้วก็มีสารที่สามารถซึมเข้าไปในมือน้องๆได้นะครับคือตัวกลีเซอรีนบอแรกตัวสีผสมอาหารเนี่ยไม่มีอันตรายนะครับตัวที่มีอันตรายก็คือตัวกาวลาเทคนั่นเองแต่ว่าถ้าใช้กาวพวกกาวน้ำใสอย่างเงี้ยโอเคนะครับใช้ได้นะครับอุ้ยแต่ไม่ชอบนะไม่ชอบเนื้อมันอะ คือเนื้อมันแบบ หนืดแล้วก็แน่น เนี่ย คือแบบ คือคือถ้าเกิดได้ลองดึงคือมันเหนียวมาก ไว้พี่ไบร์ทจะหาแบบอะไรแปลกๆนี้นะครับ มาทำสไลม์ดูเล่นๆอีกนะ มันอาจจะได้สไลม์ที่เราแบบไม่เคยได้เล่นมาก่อนนะครับ ยังไงน้องๆอย่าลืมกด subscribe นะครับไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้พี่ไบร์ทด้วยวันนี้พี่ไบร์ทไปแล้วนะครับ จะไปยืดเล่นก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆบ๊ายบาย สไลม์ PONYTHSHOPs หาซื้อได้แล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOPs อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ